สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูพรพิรมลือชัยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 เหมือนเดิมนะคะ ในเรื่องของปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับวัฏจักรของน้ำนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการสร้าง แบบจำลองนะคะ วัฏจักรของน้ำนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมที่จะเรียนแล้วนะคะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดปากกาให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนในเรื่องของการสร้างแบบจำลองนะคะ วัฏจักรของน้ำกันนะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงตามสภาพไปตามสภาพแวดล้อมต่างๆ น้ำจะช่วยให้มีการหมุนเวียนระบบหนึ่งไปสู่ระบบหนึ่ง ได้อย่างไม่สิ้นสุดนะคะ จึงเกิดเป็นวัฏจักรของน้ำ วัฏจักรของน้ำจะเริ่มต้นในแหล่งต่างๆบนผิวโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมหาสมุทร มหาทะเลสาบ หรือว่าแหล่งน้ำอื่นๆ เมื่อได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์แล้วนะคะ อุณหภูมิจะสูงขึ้นจนการระเหยของน้ำนะคะ น้ำที่เปลี่ยนสถานะจากของเหลวนะคะ เป็นไอน้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งนอกจากนี้แหล่งน้ำแล้วนะคะ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นนะคะ ยังให้เกิดทำให้น้ำเนี่ยระเหย ออกจากพื้นดินอีกด้วยนะคะ ส่วนที่ได้รับแสงแดดเนี่ยก็จะคายน้ำนะคะ เกิดเป็นการคายน้ำของพืชนะคะ ไอน้ำนะคะที่ระเหยออกมาจากแหล่งต่างๆจะลอยขึ้นสูงไปนะคะ แล้วก็เมื่อถูกความเย็นในอากาศนะคะ จะทำให้เกิดการกลั่นตัวเป็นหยดเล็กๆนะคะ แล้วก็เมื่อรวมตัวกันนะคะ จะทำให้เกิดเป็นก้อนเมฆนะคะ เรียกว่าความควบแน่นนั่นเองค่ะ หลังจากนี้นะคะที่เมฆมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ หยดน้ำในเมฆก็จะเยอะขึ้นนะคะ น้ำในเมฆเนี่ยจะกัดตัวแล้วก็ตกลงมาในรูปแบบของฝนนะคะ และในบางพื้นที่นะคะ อาจเป็นหิมะหรือลูกเห็บนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับ อุณหภูมิด้วยนะคะ เรียกขั้นตอนว่านี้ว่าหยาดน้ำฟ้านะคะ ซึ่งฝนตกลงมาสู่โลกนะคะ มหาสมุทรทะเลสาบแม้กระทั่งหรือพื้นดินนะคะ น้ำฝนที่ตกลงมานะคะ จะมีการสูญเสียเพราะการดูดซึมลงไป ของพื้นดินนะคะ เป็นส่วนใหญ่เมื่อในดินนะคะ ในน้ำนะคะทำให้พืชเนี่ยสามารถดูดน้ำนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ซึ่งน้ำบางส่วนนะคะ ถูกขังอยู่ที่ลุ่มบางส่วนระเหยกลับสู่อากาศ น้ำฝนส่วนที่เหลือเนี่ยจะไหลลงสู่แม่น้ำลำธารออกสู่ทะเล ส่วนน้ำฝนที่จะซึมลงไปค่อยๆซึมสู่แม่น้ำลำธารและไหลออกมาจากทะเลเช่นกันค่ะ สุดท้ายนะคะ วัฏจักรของน้ำนะคะ ก็จะวนกลับมาอีกครั้งนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ รวมกับกลับไปสู่แหล่งน้ำนะคะ กลายเป็นไอน้ำนั่นเอง เป็นเมฆฝนต่อไปนะคะ แล้วก็หมุนเวียนเป็นอยู่แบบนี้ตลอดเวลาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นวัฏจักรของน้ำก็ได้รู้จักวัฏจักรของน้ำกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสร้างแบบจำลองวัฏจักรของน้ำนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือ ในหน้า 237 ประกอบเลยนะคะ กิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมการสร้างแบบจำลองวัฏจักรน้ำนะคะ โดยนักเรียนเนี่ยสามารถออกแบบแล้วก็ประดิษฐ์แบบจำลองวัฏจักรน้ำนะคะ จากวัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่นนะคะ หรืออีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูจะมีไฟล์รูปภาพให้นะคะสำหรับในเรื่องของวัฏจักรของน้ำนะคะ แล้วให้นักเรียนเนี่ยสามารถปริ้นนะคะ หากนักเรียนคนไหนนะคะ ไม่มีที่ปริ้นนะคะ นักเรียนสามารถ วาดรูปนะคะ แล้วออกแบบวัฏจักรของน้ำด้วยตัวเองเลยนะคะ โดยใช้กระดาษ A4 หรือว่ากระดาษ100 ปอนด์นะคะ เพื่อความแข็งแรงก็อาจจะใช้เป็นกระดาษ100 ปอนด์ก็ได้นะคะ ขนาด A4 จำนวน 2 แผ่นก็น่าจะใช้ได้นะคะ ส่วนใครที่มีที่ปริ้นนะคะ สามารถ ปริ้นออกมาแล้วก็ ในปริ้นออกมาเสร็จแล้วก็ตัดทำเป็นแบบจำลองได้เลย แบบจำลองในเรื่องของวัฏจักรของน้ำนะคะ ในส่วนของที่ครูเตรียมไว้ให้นะคะ ถ้านักเรียนคนไหนที่มีเครื่องปริ้นนะคะ สามารถปริ้นเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนระบายสีนะคะ วัฏจักรน้ำของเรานะคะ แล้วก็มันจะมีส่วนที่ให้นักเรียนตัดออกใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเนี่ยตัดออกนะคะ แล้วก็เราจะได้ในส่วนของวัฏจักรของน้ำตรงนี้เป็นส่วน ในส่วนของข้างหน้านะคะ ส่วนข้างหลังนะคะจะมีอีกแผ่นหนึ่งนะคะ เป็นรูปวงกลมเหมือนกันนะคะ เราสามารถเอาซ้อนทับกันได้นะคะเดี๋ยวไปดูอีกแผ่นกันนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยระบายสีเหมือนกันค่ะ เป็นในรูปของวัฏจักรของน้ำนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนระบายสีนะคะ ตัวนี้สามารถหมุนได้นะคะ หมุนไปหมุนมาได้นะคะ โอเคนะคะ ตรงนี้เป็นกิจกรรมของเรานะคะ ในเรื่องของการสร้างแบบจำลองนะคะ แต่ถ้าหากนักเรียนคนใดนะคะ ไม่สามารถที่จะปริ้นได้นะคะ ให้นักเรียนวาดรูปเลยนะคะ หาที่ทำเป็นวงกลมนะคะ วาดรูปวัฏจักรของน้ำได้เลยนะคะ ทำตามรูปแบบนี้ได้เลยนะคะ ไม่ยากนะคะนักเรียน ในส่วนวันนี้นะคะ เราจะมาทำใบงานในเรื่องของวัฏจักรของน้ำกันด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะ ครูจะอธิบายไปพร้อมกันเลยนะคะ หากใครไม่สามารถปริ้นได้นะคะ เดี๋ยวครูจะแนบไฟล์ไว้นะคะ หากใครไม่สามารถปริ้นได้นะคะ สามารถวาดรูปลงไปสมุดชิ้นงานใบงานของเรานะคะ ในสมุดแล้วก็ถ่ายรูปส่งได้เลยนะคะ แต่ถ้า นักเรียนคนไหนนะคะ มีเครื่องปริ้นที่สามารถปริ้นได้นะคะ สามารถ ดาวน์โหลดใบงานนะคะ แล้วก็ทำในใบงานได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมวัฏจักรของน้ำด้วยกันเลยนะคะ เมื่อเราสร้างแบบจำลองของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาทำใบงานในเรื่องของวัฏจักรของน้ำกันต่อเลยนะคะ มาดูแต่ละส่วนของวัฏจักรของน้ำในใบงานนี้กันนะคะ ส่วนแรกนะคะ เราจะพูดถึงหมายเลข3ก่อนเลยนะคะ ส่วนหัวนะคะด้านบนสุดนะคะ ในใบงานนะคะ เขาถามว่าหมายเลข3เนี่ยคืออะไรคะนักเรียน จากรูปนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าเนี่ยลูกศร จากอะไรเอ่ยจากก้อนเมฆเนี่ยกลายเป็น ตกลงมาเป็นน้ำฝน ก้อนเมฆก็เปรียบเสมือนกับอะไรคะ เมื่อได้รับความร้อนปุ๊บมันก็จะกลายเป็นอะไรคะ เป็นไอใช่ไหมคะเมื่อไอปุ๊บไอน้ำก็เปรียบเสมือนแก๊สใช่ไหมคะแก๊สกลายเป็น น้ำฝนหรือว่าน้ำฝนเนี่ยคือสถานะของเหลวใช่ไหมคะจากแก๊ส กลายเป็นของเหลวเรียกกระบวนการนี้ว่าอะไรคะ ตอบเองเลยนะคะคือ การควบแน่นใช่ไหมคะคือกระบวนการที่ไอน้ำนั้นกลายเป็น หยดน้ำใช่ไหมคะในหมายเลข3นะคะต่อมานะคะเรามาดูในส่วนบนกันต่อนะคะใน หมายเลข2และหมายเลข5นะคะบนสุดนะคะ หมายเลข2และหมายเลข5นะคะนักเรียนดูลูกศรสังเกตลูกศรนะคะลูกศรมาจากไหน1หมายเลข2เนี่ยลูกศรขึ้นมาจากน้ำใช่ไหมคะนักเรียน ส่วนหมายเลข5นั้นลูกศรขึ้นมาจากต้นไม้ใช่ไหมคะอันนี้แหละแล้วก็กลายไปเป็นข้างบนเลยก้อนเมฆ เมื่อได้รับความร้อนเนี่ย น้ำ ระเหยขึ้นไปใช่ไหมคะ ต้นไม้มีการคายน้ำขึ้นไปกลายเป็นก้อนเมฆอันนี้เรียกว่าอะไรคะนักเรียน เรียกว่าการระเหยใช่ไหมคะคือกระบวนการที่น้ำนี่แหละเปลี่ยนสถานะใช่ไหมคะจากของเหลว กลายเป็นแก๊สนั่นเองนะคะแล้วก็พืชเนี่ยก็เหมือนกับเราหายใจใช่ไหมคะ จากของเหลวก็กลายเป็นแก๊สเหมือนเช่นกันนะคะต่อมานะคะเรามาดูส่วนล่างสุดนะคะคือหมายเลข4คืออะไรนักเรียนสังเกตนะคะนักเรียนจะเห็นได้ว่าเนี่ยลูกศรมันมาจากไหนคะ มาจากฝนนั่นเองใช่ไหมคะมาจากก้อนเมฆที่มาฝนแล้วก็ ตกลงสู่อะไรคะ ตกลงสู่พื้นดินต้นไม้หรือว่า น้ำใช่ไหมคะแสดงว่าหมายเลข4นี้คืออะไรคะ ก็คือไอน้ำใช่ไหมคะจากการกลายเป็นหยดเล็กๆในเมฆนะคะก็คือฝนนะคะรวมตัวกันนะคะจนมีขนาดใหญ่ แล้วก็ตกลงมาในรูปแบบของ ฝนนั่นเองนะคะ อีกครั้งนะคะไอน้ำนะคะกลายเป็นหยดน้ำเล็กๆในเมฆใช่ไหมคะรวมกัน จนมีขนาดใหญ่เลยนะคะแล้วก็ตกลงมากลายเป็นฝนนั่นเอง ซึ่งหมายเลข4ก็หมายถึงฝนนั่นเองนะคะ ส่วนล่างสุดนะคะเขาถามว่าหยดน้ำเล็กๆนะคะในเมฆเนี่ยรวมตัวกันกลายเป็นฝน ตกลงมา สู่ท้องทะเลดังหมายเลข 1นะคะ ดังหมายเลข1นะคะได้ครบทุกหมายเลขหรือยังคะหมายเลข1อยู่ล่างสุดเลยใช่ไหมคะหมายเลข2กับหมายเลข5อยู่ด้วยกันหมายเลข3เราพูดในครั้งแรกเลยแล้วหมายเลข4คือเราพูดครั้งล่าสุดในเรื่องของฝนตกเลยนะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวครูจะมี วิดีโอนะคะแอนิเมชันนะคะเกี่ยวกับวัฏจักรของน้ำมาให้นักเรียนดูนะคะก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมกันนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอการ์ตูนแอนิเมชันในเรื่องของวัฏจักรของน้ำกันเลยค่ะ
สารคดีแอนิเมชัน2มิติ เรื่อง มหัศจรรย์วัฏจักรการกำเนิดน้ำ และการอนุรักษ์น้ำ น้ำเป็นทรัพยากรสำคัญของโลกที่ไม่สามารถขาดได้ มีความสำคัญอย่างยิ่งกับการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ รวมทั้งมนุษย์เราด้วย มนุษย์ได้มีการนำน้ำมาใช้ด้านเกษตรกรรม อุตสาหกรรม บ้านเรือนนันทนาการและกิจกรรมต่างๆ รวมทั้งด้านสิ่งแวดล้อม การสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ล้วนต้องมีน้ำเป็นปัจจัยหลักในการดำรงชีวิตทั้งนั้น ทำให้น้ำมีบทบาทสำคัญในการดำรงชีพ อีกทั้งยังเป็นทรัพยากรที่หมุนเวียนได้ไม่มีวันหมดสิ้น กระบวนการนี้เรียกว่า วัฏจักรของน้ำ ณ ท้องฟ้าอันสว่างสดใส มีสิ่งเล็กๆสิ่งหนึ่ง ซึ่งเราเรียกเจ้าสิ่งนี้ว่า หยดน้ำ หยดน้ำตัวน้อยๆกำลังเคลื่อนคล้อยไปตามแรงลมที่พัดมา เมื่อพระอาทิตย์เริ่มส่องแสง การเดินทางของหยดน้ำก็เริ่มขึ้น ร้อนจังเลย ทำไมร้อนแบบนี้ เริ่มรู้สึกร้อนขึ้น ร่างกายเบาลง แม่น้ำ ทะเล มหาสมุทร และหยดน้ำจิ๋ว ล้วนเป็นสิ่งหนึ่งของครอบครัวน้ำ เหมือนกันในขณะที่ดวงอาทิตย์ส่องแสงมาบนพื้นโลกนั้น หยดน้ำจิ๋วจะเริ่มรู้สึกร้อนขึ้นและค่อยๆลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างช้าๆ จนทำให้เกิดไอน้ำขึ้น หยดน้ำจิ๋วกลายเป็นไอน้ำแล้ว ขั้นตอนนี้เราเรียกว่าการระเหยนะคะเด็กๆ หยดน้ำจิ๋วที่กลายเป็นไอน้ำลอยขึ้นสู่เบื้องบนจนเจอกับอากาศที่หนาวเย็นเข้าแล้ว
พวกเราดูสิ หยดน้ำจิ๋วตัวใหม่มาแล้ว
เมื่อเจอกับอากาศที่หนาวเย็นเข้า ไอน้ำปริมาณมากจึงรวมตัวกัน
ลอยแล้วลอยแล้วพี่ๆจ๋าหนูมาแล้วจ้า
เมื่อไอน้ำลอยมารวมตัวกันมากขึ้น และกระทบกับความเย็นด้านบน เมฆจะเริ่มใหญ่ขึ้นและหนาขึ้น และแล้วก็จะเกิดการกลั่นตัวกลายเป็นหยดน้ำจิ๋วตกลงมากลายเป็นฝน
ทำไมอึดอัดและรู้สึกตัวหนักแบบนี้นะ
และแล้วไอน้ำที่รวมตัวกันเป็นหยดน้ำก็ตกลงมากลายเป็นฝน แต่ก็ยังมีเมฆซุกซนบางกลุ่มที่ลอยขึ้นไปสู่ด้านบนชั้นบรรยากาศ เมื่อเจอกับอากาศเย็นมากขึ้น ไอน้ำจะรวมตัวกันเป็นหยดน้ำจิ๋ว จากนั้นหยดน้ำจิ๋วก็จะจับตัวกันเป็นผลึกน้ำแข็ง กลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งสวยงามแวววาว
ว้าว ฉันกำลังกลายเป็นผลึกน้ำแข็งแล้วนะ
ทันใดนั้นเกิดลมพัดแรงพร้อมกับฝนตกขึ้น ทำให้เมฆฝนคายเกล็ดน้ำแข็งออกมา ขณะเดียวกันทำให้เกล็ดน้ำแข็งเกิดการรวมตัวกันกับฝนที่กำลังตกลงมาเป็นเม็ดฝนที่ใหญ่ขึ้น และแล้วในที่สุดเม็ดฝนเหล่านั้นก็ตกลงมาเป็นลูกเห็บ เมฆฝนคายเกล็ดน้ำแข็งออกมา ขณะเดียวกันทำให้เกล็ดน้ำแข็งเกิดการจับตัว แล้วในที่สุดเม็ดฝนและเกล็ดน้ำแข็งที่เกิดการจับตัวเหล่านั้นก็ตกลงมาเป็นลูกเห็บและฝน
จบไปแล้วนะคะสำหรับการ์ตูนหวังว่านักเรียนเนี่ยจะเข้าใจในเรื่องของวัฏจักรของน้ำมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งนักเรียนนะคะ กิจกรรมสุดท้ายนะคะในคาบเรียนนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือในหน้า 238 นะคะ อาจจะนักเรียนจะเห็นรูปนะคะบนจอนี้เองนะคะ ก็คือในเรื่องกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ วัฏจักรน้ำนะคะ เขาให้นักเรียนทำอะไร ให้นักเรียนสังเกตแผนภาพวัฏจักรของน้ำใช่ไหมคะ แล้วก็เขียนคำตอบ ลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เราเรียนมามากมายเลยเกี่ยวกับวัฏจักรของน้ำทั้งสร้างแบบจำลองไปแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของทำใบงานไปแล้วด้วยนะคะ ไหนมาดูกิจกรรมการเรียนรู้ของเราในหนังสือบ้างนะคะ เรา จะสามารถตอบคำถามได้ไหมนะคะ จากรูปภาพเขาจะมีช่องว่างให้นักเรียนทั้งหมดกี่ช่องคะ 1 2 3 4 5 ช่องใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเขียน ช่องวัฏจักรของน้ำเลยนะคะ มาดู ด้วยกันไปพร้อมๆกันนะคะ ด้านล่างสุดนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าบนตัวหนังสือ ล่างสุดนะคะที่เป็นสีฟ้าๆคืออะไรคะ สีฟ้าๆคือ น้ำผิวดินนั่นเองนะคะ แล้วสี่เหลี่ยม ที่มีลูกศรใช่ไหมคะ เกิดการอะไรคะ กลายอะไรกลายอะไร กลายเป็นไอใช่ไหมคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมที่2นะคะ คือการกลายเป็นไอก็คือน้ำนั่นแหละนะคะ เกิดการ ระเหยนะคะ กลายเป็นไอน้ำขึ้นมา กรอบที่3นะคะ บนต่อจากการกลายเป็นไอจะเห็นได้ว่า ลูกศรนี้มาจากต้นไม้ใช่ไหมคะ ต้นไม้ทำอะไร ก็คืออะไรคะ การคาย น้ำของพืชนั่นเองนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมที่3นะคะ ซึ่งเมื่อน้ำการคายน้ำของพืชนะคะ ก็จะกลายเป็นไอเรียบร้อยแล้ว เมื่อ ไอน้ำมากขึ้นมากขึ้นจะเกิดการอะไรคะ กลายอะไรเป็นเมฆ เกิดการอะไรคะ การควบแน่น แล้วค่ะจะเป็นการควบแน่นกลายเป็น ก้อนเมฆนั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อก้อนเมฆ เป็นยังไง มีหลายก้อนเมฆมารวมตัวกัน ช่องสุดท้ายสี่เหลี่ยมของเราก็คือการ กลายเป็นฝนใช่ไหมคะ ทั้งหมดนี้นะคะคือวัฏจักรของน้ำที่นักเรียนควรจำได้แล้วก็เข้าใจนะคะ เราทำทั้งใบงานทำทั้งการสร้างแบบจำลอง แล้วก็ดูการ์ตูนแอนิเมชันไปแล้วนะคะ เราต้องสามารถตอบคำถามในรูปกิจกรรมนี้ได้นะคะ ในหน้า 238 ในหนังสือของเราเลยนะคะ ซึ่งวัฏจักรของน้ำนี้ใช่ไหมคะ เป็นการหมุนเวียนของน้ำในรูปแบบที่ซ้ำเดิมนะคะ แล้วก็ต่อเนื่องนะคะ ระหว่างน้ำในบรรยากาศ ผิวน้ำ น้ำผิวดินนะคะ น้ำใต้ดิน ด้วยพฤติกรรมการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์นะคะ จะส่งผลต่อวัฏจักรของน้ำ การเกิดเมฆ หมอก น้ำค้าง น้ำแข็ง น้ำค้างแข็งนะคะ เป็นการหมุนเวียนของน้ำนะคะ ที่เกี่ยวข้องวัฏจักรของน้ำนั่นเอง ซึ่งในคาบหน้านะคะ เราจะมาดูลักษณะของการเกิด เกิดก้อนเมฆนะคะ เกิดหมอก เกิดน้ำค้าง เกิดน้ำค้างแข็งนะคะ ในคาบเรียนต่อไปนะคะ ซึ่งในคาบเรียนนี้นะคะ เราก็เข้าใจในเรื่องของวัฏจักรน้ำไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคาบหน้าเรามาเจาะลึกรายละเอียดเกี่ยวกับ น้ำในรูปแบบอื่นที่ตกลงมาจากฟากฟ้านะคะ ซึ่งมีลักษณะเป็นหมอก เป็นน้ำค้าง เป็นน้ำนะคะ ซึ่งเป็นน้ำทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งวนเวียนกันเป็นวัฏจักรนั่นเองนะคะ ก่อนจากกันนะคะ ครูขอทบทวนในเรื่องของงานก่อนนะคะ งานที่เราทำในวันนี้นะคะ คือ 1 ให้นักเรียนสร้างแบบจำลอง วัฏจักรของน้ำใช่ไหมคะ โดยให้ระบายสีแล้วก็ตัดนะคะ หากใครไม่มีเครื่องปริ้นก็สามารถทำมือ เป็นวัฏจักรน้ำของเราได้เลยนะคะ งานชิ้นที่ 2 คือใบงานของเรานะคะ สามารถปริ้นได้นะคะ หรือว่าเขียนลงในสมุดก็ได้นะคะ งานชิ้นที่ 3 ก็คือกิจกรรมการเรียนรู้วัฏจักรของน้ำของเรานะคะ ในหน้าหนังสือหน้า 238 นะคะ ขอให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจงานแล้วก็ส่งงานตามลิงก์กลุ่มของเราได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ